สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับครูปิ๊กนะครับปิ๊กโก ซี เอ็น เอ็กซ์ วันนี้ครูครูปิ๊กจะพา
ไปเก็บพริกสวยๆ เผ็ดๆ เด็ดๆ กันนะครับ ปลูกไว้หน้าบ้านนี่เองไปกันเลย
ตรงนี้ก็จะมีพริกนะครับ สวยงามมากเลย โดนฝนแล้วก็ขึ้นเยอะมากเลย สวัสดีครับ มาแล้วตอนเย็นๆ วันนี้มืดๆ ต้องรีบเก็บพริก เพราะอะไรครับ ไปเชียงรายมาสี่วันดูสิครับ นี่ลองดูนี่ เนี่ยสุกหมดแล้วครับ เนี่ยเดี๋ยวต้องรีบเก็บแล้วนะครับ พริกเนี่ยพริกเนี่ยอร่อยนะครับ เอาไปให้เพื่อน เพื่อนบอกว่าพริกเนี่ยมันรสชาติอร่อย ปกติตอนที่ครูปิ๊กเคยรีวิวใช่ไหมครับ เวลาวางลูกโดดลูกระเบิดเป็น ปลานึ่งสมุนไพรหรือว่าอะไรก็ตามครูปิ๊กก็จะใช้พริก อันชนิดนี้แหละครับ พริกต้นนี้แหละครับนะ มันก็รสชาติก็ดีนะครับ เผ็ดดี นะครับ ก็เดี๋ยวครูปิ๊กก็จะไปเก็บเก็บได้นิดหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเก็บต่อนะครับนี่ไง นี่ไงครับ มาดูครูปิ๊กเก็บยังไง มาดูครูปิ๊กขอวางอะไรตรงนี้เลยนะ นี่ไงครูปิ๊กเก็บนะครับ โดยเฉพาะเม็ดอย่างเงี้ย เม็ดสุกๆแบบเนี้ยนะครับ นี่ สวยนะครับพริกที่นี่ โอเค เดี๋ยวครูปิ๊กเก็บแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ พริกนี่นะครับปลอดสารจริงๆเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าสวยนะครับกำลังสวยเลยเนี่ย นี่มันติดที่ว่ามันจะมืดซะก่อนเพราะว่ามันมืดฝนครูปิ๊กกลัวฝนลงไง เนี่ยครูปิ๊กต้องรีบเก็บเนี่ยโอ้สวยงามมากเนี่ย โอ้โหครูปิ๊ก นะสวยงามมาก ยังไงก็ ปลอดสารนะครับพันเปอร์เซ็นต์การันตี เคยเหมือนที่ครูปิ๊กเคยรีวิวคลิปก่อนๆใช่ไหมครับ ว่าการที่เราซื้อพริกมาจากตลาดหรือว่าแหล่งจำหน่ายเราต้องระวังเนาะเพราะว่า เขาจะพ่นยาเพื่อให้ได้ผลผลิตเยอะๆนะครับแต่ถ้าเรามาปลูกเองเนี่ย มันจะปลอดสารนะครับและดีกับเราดีกับตัวเราด้วยนะครับเราจะโขลกจะสับจะอะไรยังไงเนี่ยจะซอยพริกยังไงเอาไปทำน้ำปลาพริกอะไรเนี่ยสามารถทานได้เลยเนี่ยเอาไปล้างน้ำเปล่านิดเดียวเองน่าทานได้เลยนะครับ ระหว่างเก็บพริกนะครับ ก็เริ่มจะมืดละแต่ก็ไม่เป็นไรครูปิ๊ก ยังรีบได้อยู่ สวยงามมากนะต้นนี้นะครับ ผลผลิตเยอะมากเลย นี่ไงแล้วก็ มีใครมานอนเฝ้า ก็ติดสถานการณ์แม้ว่าฝนจะตกเกือบจะตกแต่ก็ไม่หวั่นอ่ะโซเฟีย โซเฟีย อ่าแล้วมีเจ้า ตัวกวนนี่แน่นอน ครับ มาทุกที่ที่ครูปิ๊กไป ตั้งแต่ลงรถมาละกระโดดนะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็รีบมาเก็บพริก ก็ เกาะติดนะครับยังไงเดี๋ยวกลัวจะมืดนะครับเดี๋ยวขอรีบเก็บให้เสร็จก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ ลงรูปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ไงครับ เมื่อกี้เก็บเมื่อกี้ <laughs> พอดีมืดซะก่อนนะ เก็บยังไม่หมดเลย อันนี้ต้นเดียวนะครับ ก่อนไปเนี่ยเม็ดกำลังสวยเลยสีกำลังสวยก่อนไปเชียงราย พอกลับจากเชียงรายปุ๊บ เป็นสีแดงเลยนี่ถ้าเอาไปตากแห้งสักสามสี่วัน สามสี่แดดก็จะได้พริกแห้งแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ตากดีกว่า เดี๋ยวเอาไปให้เพื่อนก่อน ยังไม่หมดเลย อันนี้ยังไม่ได้ครึ่งนะครับ ต้นเมื่อกี้ยังไม่ได้ครึ่งเลย ค่อยมาเก็บต่อตอนกลางวันก็แล้วกันนะครับ วันเสาร์อาทิตย์นี้ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาไปให้รอบสอง เอาไปให้พรุ่งนี้ก่อน ก็สวยนะครับ สวย สีสวยมากอะเม็ด สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ไง
เป็นไงบ้างครับผลผลิตจากพริกต้นเดียว มีพื้นที่ปลูกไว้เถอะครับ มีประโยชน์ ไม่เปลืองเงินปลอดภัยพันเปอร์เซ็นต์ หากคลิปนี้มีประโยชน์สนุกสนานขอกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูปิ๊กด้วยนะครับ